ก่อนที่เราจะเข้ามาเลเราต้องแลกเงินไทยเป็นเงินมาเลก่อนนะคะ เจ๊กล้วยจะแลกเงิน 4,000 บาท เดี๋ยวจะดูว่าเงินไทย 4,000 บาทจะได้กี่ริงกิตของมาเลนะคะ เจ๊กล้วยต่อแถวแลกเงินนะคะ นี่นะคะ ได้ออกมาแล้วนะคะ เงินมาเล เดี๋ยวดูกันว่าจะได้กี่ริงกิต เจ๊กล้วยใช้เงินไทยไป 4,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเจ๊กล้วยจะนับเป็นเงินมาเลได้เท่าไหร่ ได้ 4,820 ริงกิตของมาเลนะคะ ได้กำไรไป 820 บาทค่ะ ตอนนี้เราถึงด่านสุไหงโกลกแล้วนะคะ จะเข้ามาเล เดี๋ยวเราจะไปดูว่าการเข้ามาเลต้องทำยังไงบ้าง ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะจอดรถไว้ตรงนี้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเจ๊กล้วยจะพาไปจ๊อบพาสปอร์ตนะคะ วันนี้เจ๊กล้วยจะพาเข้าไปในมาเลนะคะ ดูว่าการเข้ามาเลหลังโควิดจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปค่ะ ตอนนี้เจ๊กล้วยก็จ๊อบ boarding pass ผ่านมาแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่เราจ๊อบพาสปอร์ตเราไม่สามารถถ่ายรูปได้นะคะ
วันนี้เราจะพามาเที่ยวมาเลทางด่านสุไหงโกลกนะคะ เพราะว่าเราก็จะไปมาเลกันว่าหลังจากโควิดมา 2 ปีเนี่ย มันจะมีอะไรที่มันเหมือนเดิมอีกไหม หรืออะไรที่เปลี่ยนแปลงไป ทีนี้เราจะมาดูเรื่องการเข้า วันนี้ที่เรามาทางด่านนี้ เราจะใช้ border pass แทนพาสปอร์ต border pass นี้จะใช้ได้สำหรับคนที่อยู่ในช่วง 3 จังหวัดชายแดน เรามีภูมิลำเนาอยู่ในนราธิวาสอยู่แล้ว เราก็เลยทำ border pass อันนี้ไปทำที่อำเภอ 200 บาท ก็เราก็จะได้มาอย่างนี้ หน้าตาก็จะคล้ายพาสปอร์ต แต่อันนี้เป็น border pass สำหรับชาวสามจังหวัดที่นี่จะใช้เฉพาะข้ามด่านที่โกลก และส่วนตัวนี้เราจะไม่ได้เข้าไปไกลถึง KL หรือว่าต่างๆนะคะ เราจะได้เข้าแค่โกตาบารู กี้ช่วงระหว่างจ๊อบพาสปอร์ตเราก็ไม่เห็นอันที่จ๊อบที่ด้านในก็จะเป็นทั่วๆไปเหมือนปกติ แต่เราไม่สามารถถ่ายรูปได้ แล้วก็ตอนนี้เราก็ผ่านการจ๊อบออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปจ๊อบฝั่งเข้ามาเลดูนะ วันนี้เรามาเราจะไม่ได้พารถเข้าไปในด่านมาเลนะคะ เพราะว่าการพารถเข้าไปเมื่อก่อนเราจะพารถเข้าไปด้านนู้นได้ แต่เราก็ต้องทำทะเบียนมาเล ทำประกันมาเล แต่ว่ารอบนี้การที่พารถเข้าไปมันจะยุ่งยากขึ้นกว่าเดิม เราก็เลยใช้วิธีเดินข้ามไป เราก็จะเดินข้ามไปที่ด่านมาจากไทยไปที่ด่านมาเล ระยะทางก็ไม่ไกลก็เดินง่ายๆเรื่อยๆสบายๆ
จะเป็นคลองสุไหงโกลกนะคะ กั้นเขตแดนระหว่างไทยกับมาเลเซียนะคะ ฝั่งนี้ไทย ฝั่งนู้นมาเลค่ะ นี่คือสะพานสุไหงโกลกนะคะ ก่อสร้างโดยรัฐบาลไทยและรัฐบาลมาเลเซียค่ะ นี่ค่ะ เป็นมาเลเซียแล้วนะคะ ต่อแดนกับสุไหงโกลกค่ะ
เราจะไปจ๊อบพาสปอร์ตฝั่งมาเลเซียกัน วันนี้คนไม่เยอะซึ่งมันเป็นวันธรรมดา ถ้าเป็นวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์จะมีคนเยอะหน่อย วันนี้เราไปกันแบบสบายๆคนไม่เยอะ เข้าไปเลยเดี๋ยวด้านในเราจะถ่ายไม่ได้นะนี่เราก็ผ่านการจ๊อบ border pass ข้ามแดนมาฝั่งมาเลเซียแล้วด้านหน้าด้านหลังของเจ๊กล้วยก็คือ ด่านมาเลเซียที่เป็นรถเข้าออกจ๊อบพาสปอร์ตออกจ๊อบพาสปอร์ตเข้า เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวโกตาบารูไปห้าง KB Mall ไปอีออนเป็นเหมือนกับห้างใหญ่ๆทางโกตาบารูที่คนฝั่งนี้ชอบไปซื้อของกันแต่วันนี้เราไม่ได้พารถมาเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถ รถเมล์ไปซึ่งรถเมล์เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถเมล์ของเขาเป็นยังไงราคากี่บาทเจ๊กล้วยจะพาไปเที่ยว นี่จะเป็นแบบริมชายแดนชายข้ามด่านมันก็จะไม่มีมันก็จะมีบ้านเรือนเล็กๆน้อยๆอันบริเวณนี้ที่เราเดินกันก็จะเป็นที่รอรถโดยสารก็จะเป็นแท็กซี่ของมาเลที่เราจะเอาไปทางไปที่ต่างๆนานาจะไปขึ้นเครื่องบินที่โกตาบารูหรือว่าจะไปเที่ยวห้างที่เรากำลังจะไปแล้วเราก็จะมารอรถเมล์กันที่บริเวณนี้ด้านหน้าเดี๋ยวเราจะเดินไปอีก
นี่ริม เดี๋ยวเจ๊กล้วยจะ ทดลองไปรถเมล์ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างในฝั่งมาเลรถเมล์ฝั่งมาเล นะคะเจ๊กล้วยรอรถเมล์นะคะ แต่ว่าไม่ได้มีแต่รถเมล์นะคะ รถแท็กซี่รถอะไรก็เหมือนประเทศไทยเรานั่นแหละค่ะ ได้หมดเลยค่ะ ก็จะรอจุดนี้นะคะ จุดเข้าไป ในเมือง เพราะว่าบริเวณนี้มันแค่ชายแดน เจ๊กล้วยไปรถเมล์เพราะเจ๊กล้วยอยากแนะนำเพื่อนๆให้มาแบบประหยัดประหยัดไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ ไม่ได้พารถเข้ามานะคะ เพราะว่าเจ๊กล้วยอยากจะให้ทุกคนรู้ว่าวิธีเข้าการมาเลแบบประหยัดเข้ายังไง
KB Mall
Jadi mau. Oh, taksi taksi.
แท็กซี่ berapa?
70.
7
Ha, no, mau mau.
600 Dah tak?
Bah tak ada. Bah 3 tahun dah tak ada.
Tiga.
Oh, 3 tahun.
Dah tak ada. Covid ya, tak ada.
3 ชั่วโมง เดี๋ยว
Yung
รถบัสไม่วิ่งแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ไม่เรียก3 ปีไม่ได้วิ่ง
อ๋อ3 ปีแล้ว
อ๋อช่วงโควิด
โควิดอ่ะไม่ถ้ารถบัสไปไกลไปกัวลาลัมเปอร์ไปโจโฮนี่วิ่ง
ไปไหนนี่ไป KB หรือว่าไป
ไปเจเบีย
จะไป
ไปถึง
เอาไหมเราหารกันไหม
นี่
เผื่อจะได้ถูก
คน
อ๋อได้ได้
จะไปอยู่แล้วใช่ไหมเราจะไปยังไงตอนแรก
อ๋อ 3 ชั่วโมงแล้วรอคนก็
อ๋อเราคนเอาไหมเอาไหม
อ๋อไป
สี่คนจะได้ไปเลย ได้ไหมถ้าสี่คน
ได้ได้ได้
หรือว่าจะรออีก
ได้
สี่คน
ไม่ รถคันนี้เดี๋ยวไปสี่คนนะ
อ๋อ
อ๋อรถ
เอา
ได้
คัน
ไหมเราหารกันแล้วกันบอกเด็กก็ได้
เดี๋ยวเราสี่
เดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนนะคะ จากที่จะไปรถเมล์เราก็จะ
เพราะว่ารถเมล์ไม่วิ่งมา3 ปีแล้ว
รถเมล์ไม่วิ่งมา3 ปีแล้ว เพราะว่าช่วงโควิดนะคะ แล้วก็เราเปลี่ยนแผนเป็นไป
ไปรถแท็กซี่เหมา
Ha?
รถแท็กซี่เหมานะคะ
คันหนึ่งก็66
Ha?
คันหนึ่งก็60 ริงกิตถ้าตีเป็นไทยก็ประมาณ
600
ไม่ถึง
ไม่ถึง
500 400 กว่าบาทหรือ500 กว่าบาทอะไร ก็วันนี้เราจะไปกันเองแล้วก็เสียดายตังค์ เดี๋ยวมันผิดแผนที่เราจะไปอยากไปเราก็เลยมาหาคนหารเรามาได้คนที่จะเข้าไป โกตาบารูเหมือนเราแล้วเราก็เลยไปชวนเขาหารก็จะตกคนละประมาณ10เหรียญนิด
Tiga dah. Dia nilai. Dia bagi tak kena jatah jauh jauh.
ๆเอาอะไรวะ
ที่บอกว่าเนี่ยถ้าให้ที่สามคนให้50 เหรียญ
ไปเพิ่มมันเหรอ
เพิ่มแค่5 เหรียญ
5 เหรียญ
อ่า
ได้ได้เพิ่มไปอีกอันได้
อ่า
Dia 50
50 เหรียญเอาไปส่งยอ
50 เหรียญนะ อ่า
50 ya dia.
ห้าเหรียญคือริงกิตนั่นเหรอห้าริงกิตนั่นเหรอ
50 ริงกิต
เราต้องจ่ายด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องจ่ายด้วย
5 ริงกิตใช่ไหม
50 เหรียญอ่ะสามคนสามคนห้า
500 เหรอ อันนี้600ใช่ไหม
ไม่ได้หารเลยนะ
เออ เดี๋ยวจะเอามาที่500อ่ะแล้วจะ120 เหรียญ
Ambil dia boleh ambil dia.
Ada apa
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค
นี่นะคะ เราไปกัน3 คน
แล้วก็เราได้เพื่อนร่วมทางมาช่วยหาร
เราได้เพื่อนร่วมทางค่ารถจะเป็น
แล้วกลับมาไหม
50 เหรียญนะคะ
กลับตอนเย็นเหรอ
50 ริงกิตของมาเลเซียค่ะ
ไปขึ้นไปครั้งแรกหรือว่าไปบ่อยแล้ว
โอ้ ไปปวดจะเราเขาไปที่ร้อยเราเขาปวดคุณใช่
หลังโควิด
อ๋อเหมือนกัน
คุณจบอันนี้เลย
หลังโควิดเพิ่งช็อปเหมือนกันนะคะ
อืม
เหมือนกันเจ๊กล้วยก็เพิ่งช็อปเหมือนกัน เพื่อนร่วมทางที่เราจะไป
อ๋อ
เพื่อนร่วมทางค่ะ อยู่ในโคลกเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ค่ารถสามคน 50 ริงกิต เท่ากับ 500 ไทยหรือเปล่า
400 กว่าบาท
อ๋อ เท่ากับ 400 ของไทยนะคะ 400 กว่าบาทนะคะ เจ๊กล้วยอยู่ในแท็กซี่ไหมก็ได้
แท็กซี่ของมา
แท็กซี่ของมาเลเซียนะคะ
จะไป
นะคะ
จะใช้เวลาประมาณ 40 นาที
Dia lagi on dah.
นี้ที่เราจะไปนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 40 นาทีนะคะ โดยนั่งรถแท็กซี่ค่ะ
ถ้ารถเมล์ไม่ได้ทำไม รถเราก็มาเข้าไม่ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปฝั่งมาเลนี่เราจะใช้อินเทอร์เน็ตของเราไม่ได้แล้ว ซึ่งจริงๆเราต้องใช้เน็ตของมาเลเราต้องซื้อซิมมาเลไอ้วิธีการใช้เน็ตมาเลแล้วก็ซิมมาเลเดี๋ยวเราจะบอกกันในคลิปหน้า
อยู่บ้านพี่สาว2-3 วัน
รอตั้ง3 ชั่วโมงนะ
แต่ไม่ได้ถามโยทีเลย รถที่วิ่งรถไปโยโฮไปกัวลาลัมเปอร์ รถไปใกล้นี่โยยังไม่ได้
อ๋อ
ไม่ออก
รถที่วิ่งไปไกล
มี
กัวลาลัมเปอร์มีใช่ไหม
ๆเผื่อแตกเลยเจ๊กล้วย
คลิปนี้ยาว
เออไม่เป็นไร
ทำไมไม่กลับพรุ่งนี้อ่ะ
ไหนไหนคนไหนไหน
ทำไมไม่กลับพรุ่งนี้อ่ะอยู่โกตาบารูก่อนเลย
เอ๊ะมันกลับได้จะอยู่ทำไมอ่ะ
มีรถเมล์
ไม่มี3 ปีแล้ว
ไม่ว่า ไม่ว่าถ้ามี
แต่มีรถแบบนี้เรา
ว่าจัดมาเรียนก็วันรถ เห็นไหม
รออะไร
ขับรถเครื่องแล้วมีธงไง
อ๋อ
วันนี้ตรงกับวันชาติอีก ด้วยวันชาติมาเลไม่ก็จะมี
วันนั้นเราก็มาวันชาติมาเลนะ
จะแห่ โอเค
คนหน่อยจะไม่ได้ปกติ
ไม่
วันนี้วันสำคัญแล้วนะ
วันสำคัญก็จะตรวจนะ
ได้หรอก อ๋อถ้าคลิปสิ่งมาเลแต่ว่าต้องจำก็คงจะได้มีเงินรอบหน้า เดี๋ยวเราจะปิดคลิปเพื่อคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไป
Pendek lah.
แล้วก็ทำคลิปแบบมาอีกแล้วมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
สวยนะ วิวก็สวย น้ำขุ่นหน่อยแต่ว่า
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่เมืองโกตาบารูแล้ว ด้านหน้าของเราก็จะเป็นตึกของ ถ้าเทียบก็จะเป็นประมาณว่าหาดใหญ่ บ้านเราก็จะเป็นประมาณหาดใหญ่ ถ้า KL ก็จะเป็นประมาณกรุงเทพอะไรอย่างนี้ เราก็มาเที่ยวโกตาบารูกัน
อากาศรอบๆโกตาบารูนะคะ น้องแมทออกมันจะไม่พูดให้ฟังชัดเวลา
Lagi kerja kau ni pula.
Jempol.
Eh?
Ke laut, eh?
การรอดนั้นเรา
Ya.
อีออน อีออน
Oh, jadi kita ambil jadi kena jemput kita. Tenang kita nak mari. Cari dia mari nak
ที่กูมากับเมียกูเป็นร้อยเลยหมู่บ้าน
แล้ว
พารถมาเองก็นิดเดียว เลย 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 โอ้ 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 หน้ารถนั้น
เจ๊กล้วยจะพามาเที่ยวที่อีออนมอลล์นะคะ อีออนมอลล์ก็คือห้าง ในห้างที่คนไทยและคนต่างประเทศและพวกเราหรือว่าใครๆก็มากันได้ที่ชอบมากันนะคะ นี่ค่ะ อีออนมอลล์มาเลค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศคนก็จะประมาณนี้นะคะ ในห้างของมาเล อีออตมอลนะคะ จะมี3ชั้นนะคะ ชั้นหนึ่งก็จะเป็น shopping shop เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ชั้น2ก็จะมีแบบเสื้อผ้าเสื้อกีฬาเสื้อทั่วไปเสื้อแฟชั่นทั่วไปนะคะ ส่วนชั้น3ชั้นบนพวกศูนย์อาหาร นี่นะคะ เสื้อผ้าทางฝั่งมาเล มันจะถูกกว่าฝั่งไทยเยอะเลยค่ะ เสื้อผ้าไทยนั่นแหละนะคะ มันก็จะเหมือนเสื้อผ้าไทยทั่วๆไปนี่แหละค่ะ แต่ราคามันจะแตกต่างกัน กับราคาของไทยนะคะ จุดนี้จะเป็นจุด การจ่ายเงินของที่เราจะมาซื้อเสื้อผ้าแล้วเราก็ไปจ่ายเงินตรงนั้นนะคะ นี่นะคะ จะเป็นเสื้อยืดธรรมดานะคะ ราคาก็จะประมาณนี้นะคะ ร้านนี้จะเป็นน้ำพวกของ gift shop นะคะ เข้ามาดูค่ะ คุณเขาก็ทำแบบนี้ นี่ค่ะยอดวิว นี่ค่ะ รูปอะไรรูปพลิกรูปพลิก นะคะ ราคาก็ อยู่ที่ 7.50 ริงกิตนะคะ จะเป็นต้นไม้จริงๆนะคะ นี่ค่ะ นี่คืออะไร นี่คือขนไก่ นี่ถ้าเป็นประเทศไทยก็จะเป็น พวกใบเฟิร์นนะคะ คลิปนี้ถ้า ทุกคนเข้าไปดูจบแล้วเจ๊กล้วยได้ 5,000 วิวนะคะ เจ๊กล้วยจะสุ่มแจกในคอมเมนต์นะคะ สุ่มแจก ที่ดับกลิ่นอับในห้องอะไรดีอะห้อง
ที่ดูดความชื้น
ที่ดูดความชื้นในห้องแอร์นะคะ ในรถในห้องแอร์ในห้องนอนในออฟฟิศได้หมดเลย
ให้มีอากาศสดชื่น
ให้มีบรรยากาศแบบสดชื่น เดี๋ยวเจ๊กล้วยจะสุ่มแจก ค่ะ จะเป็นพวกพรมนะคะ คือของไทย
แล้วอันนี้300กว่าบาทแล้วแต่เกรด
อ๋อ
100กว่าบาทก็มี300กว่าบาทก็มี
ที่อีออนเดอะ อะไร ตรงนี้จะเป็นโซนอาหารนะคะ เดี๋ยวเจ๊กล้วย จะพาไปกินอะไร ถ้าใครอยากกินอาหารไทยนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้ด้วยได้นะคะ อร่อยคนก็เยอะค่ะ กิน KFC กันนะคะ บรรยากาศในร้าน KFC ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ KFC ในมาเลนะคะ
ไม่รู้มันน้อยไป
นี่ค่ะ KFC ชุดนี้เท่าไหร่นะคะ
150
ชุดนี้ 150 นะคะ
150.49 เหรียญ ก็จะตกประมาณ 120 กว่าบาท
ถ้าเป็นเงินไทย
130 กว่าบาท
ถ้าเป็นเงินไทยก็ 130 กว่าบาท
แล้วเราก็เพิ่มเฟรนช์ฟรายชีสกับน้ำไปก็จะได้ 290.9 เหรียญ ก็ 29.9 เหรียญ ก็ประมาณตกว่าประมาณ 260 ประมาณนั้น 260
ร้านคนละชิ้น
แล้วก็ภาษาอังกฤษ
ส่วนภาษานะคะ เขาจะใช้ภาษามาเลย์
แต่เราพูดไม่ได้ เราก็เลย
หรือภาษาอังกฤษนะคะ มันแต่เขาของร้าน
เที่ยวนี่นะ แค่ลูกละ 19 บาทเลย
ไม่รู้เขากินเปล่านี่มัน ถูกนะเนี่ย
ขีด 70 กว่าบาท
ขีด 70 กว่าบาทเอง
Living life every day, late at night, not Okay, all I want, and I pray.
ได้น้ำยาปรับผ้านุ่มกับน้ำยาล้างจาน
แล้วก็ได้อะไรในกระเป๋า
ได้น้ำหอมปรับอากาศ ในงบ 200 บาท
ในงบแค่ 200 บาท
150 บาท
สรุปแล้วเราใช้จ่าย
500 บาทกับค่า
เราใช้จ่ายไป 1,000 กว่าบาทนะคะวันนี้ วันนี้จะกลับประเทศไทยนะคะ จะไปแท็กซี่ แต่ว่าเจ๊กล้วยเผอิญเจ๊กล้วยไม่มีเน็ตนะคะ เจ๊กล้วยเลยต้องมาซื้อน้ำที่ร้านนี้ เพื่อที่จะได้เน็ตต่อเรียกแกร็บนะคะ ให้มารับที่ห้าง เราซื้อน้ำแก้วหนึ่ง เขาจะให้รหัสหนึ่งเครื่อง ให้รหัสของอินเทอร์เน็ตนะคะ ให้เราติดต่อเรียกแกร็บได้ เพื่อนๆ มามาเลแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนซิมไทยเป็นซิมมาเลนะคะ มีวิธีอยู่ค่ะ มีวิธีที่จะใช้อินเทอร์เน็ตได้ชั่วคราวนะคะ ให้เพื่อนๆ มาซื้อน้ำในห้างสักแก้วหนึ่งค่ะ ได้รหัส Wi-Fi ใช้ชั่วคราวนะคะ
Wi-Fi ฟรีก็มีบางจุด แต่ว่าไม่ได้
บางจุดก็จะมี Wi-Fi ฟรีนะคะ ถ้าเราฉุกเฉินนะคะ แต่เจ๊กล้วยแนะนำให้เปลี่ยนซิมดีกว่าค่ะ เรียกแกร็บ เราจะนั่งรอแกร็บบริเวณนี้นะคะ ไม่ใช่ ตอนนี้เจ๊กล้วยจะกลับไทยแล้วนะคะ เจ๊กล้วยขึ้นแกร็บนะคะ
Can you speak Thai?
No, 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 no.
ใส่ของหมู เครื่องยังแตก ไม่เอาที พี่เล่นนั่นใจได้ พูดไทยได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
มาเลกำปง มาเลกำปง มาเล อะไรนะ มาลาย
มาลาย
มาเลกำปง มาเล มาเล อะไรก็
อะไรอะ ก็ถามนิดหน่อย
Kecek, kecek sikit.
Sikit, sikit. Slow, slow.
Slow.
Sikit, sikit.
Kecek sikit. แต่เราก็คิด Asyik tiga tadi.
เออไม่ใช่ว่าไม่ เจ๊กล้วยจะกลับออกไทยแล้วนะ ต้องช็อปที่ด่านมาเลก่อนค่ะ เข้าสู่ประเทศไทยแล้วนะคะ กับภารกิจวันนี้ปิดจ็อบนะคะ เรียบร้อยสมบูรณ์หมดเลย ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจ๊กล้วยด้วยนะคะ